สวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ช่องยายผึ้งแบ่งปันก็เป็นช่องที่นำเสนอทางด้านการเกษตรนะคะเพราะว่าจะเป็นเกษตรผสมผสานการเลี้ยงสัตว์ หรือว่าแม้แต่ข่าวการเกษตรยายผึ้งก็มีมาฝากเรื่อยๆเนาะค่ะ เมื่อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนคำกลาง พิกัดก็อยู่บ้านโนนคำกลาง ถนนเดชอุดมบุญทลิก ตำบลกลางเด้อค่ะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล เพิ่นก็เป็นตลาดที่เปิดใหม่เนาะค่ะ นัดนี้เป็นนัดที่สอง ก็ถือว่าใส่ได้เลยค่ะงัวหลาย คนมาซื้อก็หลายเด้อค่ะ ถนนไปมากก็สะดวกค่ะติดถนนใหญ่ ก่อนจะไปเบิงราคางัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ โคมนี่ห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้องไว้เจ็ดสิบคะแนนนั่นละแม่นี่ลูก
เจ็ดสิบเจ็ดหมื่น แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวก้อน
ตัวนี้ตัวแรก
ตัวแรกครับ
ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่บ่คะ
ตัวท่านสมเลย ตัวแม่ครับ
ลูกเป็นตัวแม่เด้อค่ะ แม่สูงประมาณเท่าใดนี่คะ
ร้อยมันที่ร้อยหาที่อยู่มั้ง
ร้อยห้าสิบเด้อค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะน่ะ
ลูกสามเดือนนิดๆ
เบิ่งลูกเพิ่นเด้อค่ะลูกสามเดือนนิดๆแม่ผสมไหมยังค่ะ
ยังยังมันขึ้นอยู่เพราะท่านเป็นสัตว์อยู่
แม่เพิ่นบ่ทันขึ้นอยู่เด้อค่ะ เจ็ดหมื่น
ต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้ค่ะมีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บอ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
รับประกันครับรับประกันลำนี้ให้
รับประกันตำหนิทุกอย่าง เบิ่งเครื่องเบิ่งหางเบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อค่ะ มีมาโคมเดียวเนี่ยบ่ค่ะ
ครับวันนี้มาตอนนี้
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สี่สี่หนึ่งเก้า
สี่สี่หนึ่งเก้า
หอยงวดสิ่งคือเอา
ในหอยงัวสิ่งบันประกาวเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะนี่
ห้องสี่สอง
สี่หมื่นสองพัน
มองขายพันหนึ่ง
ขายสี่หมื่นหนึ่งพัน
อ่าแมน
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
จักปีนี่ค่ะ
ว่าสองปี
งัวสองปีเด้อค่ะ สูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเด้อค่ะ มีมาจักโตค่ะมันนี่
มีสองมีสอง
มีสองโต ตัวที่สองนะห้องเท่าใดค่ะนะ
ห้องสามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันตัวแม่บ่ค่ะ
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่จักปีค่ะนั่น
ตัวแม่ปีหกเดือน
ปีหกเดือนสูงเท่าใดค่ะเนี่ย ร้อยสามสิบได้
ร้อยสามสิบได้
งามอยู่นะคะตัวนี้
งามงามงามงัวใหม่งัวใหม่
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปด สองสองห้า
ศูนย์แปดสอง
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองสี่สี่สาม
สองสี่สี่สาม พอยังก็ค่ะ
เตี่ย
พอยังเตี้ย
พญเตี่ยเก่าเดิมล่ะ
เก่าเดิมบ้านยังก็
ตะหลวง
บ้านท่าหลวงนะคะขอบคุณค่ะ ตอนแรกมีห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน อายุเท่าใดเนี่ยค่ะตัวนี้
ปีกว่า
ปีกลัวยังเป็นงัวสาวอยู่เนาะค่ะ สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะ สูงดีขนาดค่ะ มีตำหนิยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
ครับมีแต่
รับประ
ลายแหน่ติดลายหน่อย
ติดลายนิดนึงค่ะ ตัวนั้นตัวที่สองบ่ค่ะ
บ่ผิดแม่ลูก
แม่ลูกห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้องห้าสิบสอง
ห้องห้าหมื่นสองพันเด้อค่ะ แม่ให้ลูกมาจักโตละค่ะ
ได้สองโตครับ
ตัวนั้นตัวที่สอง ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่เด้อค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะนี่ แม่ห้อยปานลูกเพิ่นจักเดือนแล้ว
ได้เจ็ดเดือนครับ เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วเด้อค่ะ แม่ท้องไหมยังค่ะ
แม่สมแล้วครับ
แม่สมแล้วเด้อค่ะ
สมผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้วท้องได้จักเดือน
ผ่านได้เดือนกว่า
ผ่านได้เดือนกว่าเด้อค่ะ มีมาสามตัวนี่บ่ค่ะ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สองแปดหกสอง
สองแปดหกสองในหอยปันบ้านหนองสโนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
ห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าพัน จักปีเนี่ยค่ะ
งวดสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ประมาณร้อย
ร้อยสามแปดเด้อค่ะ อันนี้มันลุ้นธรรมชาติบ่ค่ะ ลุ้น ลุ้นธรรมชาติ ลุ้นธรรมชาติเด้อค่ะ งามงาม มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย บ่มีตำหนิเด้อค่ะ คือจุ่มกันแท้อยู่นี่
มันงามเนี่ยก็จะจุ่ม
<laughs> ก็ต้องเบิ่งเครื่องเบิ่งหางมันเป็นจังไดเครื่องแดงนะคะ
เครื่องแดง
กกหางใหญ่หางยาวอยู่ค่ะ มีมาตัวเดียวบ่ค่ะ
ตัวเดียว
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ให้เพิ่นเด้อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สอง
สอง
ไอ้หกศูนย์
หกศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สองแปด
สองแปดพอหยังค่ะเนี่ย
พอมี
พอมีดมาแต่ใสค่ะ
บ้านกลาง
มันกลางใกล้ๆนี่
นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้องหกสิบแปดครับ
หกหมื่นแปดพันสูงแห้งสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเด้อค่ะเพิ่นเคยให้ลูกยังค่ะเนี่ย
ลูกท้องที่สี่เด้ เยอะนี่ท้องที่สี่ครับ
ท้องลูกตัวที่สี่เด้อค่ะ กกหางใหญ่หางยาวเด้อค่ะ โอ้ยสูงแห้ง
ลบแล้วครับลบแล้ว
ผสมแล้ว ท้องจักเดือนค่ะตอนนี้
สองเดือนครับสองเดือนกว่า
สองเดือนเด้อค่ะ
มีใบมีหลอดพร้อมซีวายศูนย์เก้าหก
ซีวายศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอด เครื่องแดงมันบอกค่ะ เครื่องแดงเด้อค่ะ แต่ว่ากกหางใหญ่หางยาวค่ะนะ มีตำหนิยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีตำหนิหยังครับขาถกขาถอนบ่มีครับ
มีหูนิดนึง
ครับหูหูแดงนิดเดียว
มีหูแหวงนิดนึงเด้อค่ะ มีมาจากโตค่ะเนี่ย
ตัวเดียวครับเนี่ยของพ่อใหญ่ตัวนึง
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ไอ้ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
แปดเก้าเจ็ดแปด
แปดเก้าเจ็ดแปด
ครับ
พอยังก่อนค่ะ
ขอเสิร์ชครับ
พอเสิร์ชมาแต่ใส่กะค่ะ
ไอ้น่าจะรวยครับ
น่าจะรวยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะมาเบอร์ตัวข้างๆกันเลยค่ะ ของป๋าสุวรรณป๋าสุวรรณห้องเท่าใดนี่
ห้อยห้องไล่ห้องหกหมื่นหกข้อนะ
ห้องหกหมื่นเด้อค่ะ
เออ
เพิ่นให้ลูกมาจากโตละค่ะเนี่ย
ต่อกันลูกสามตัวสี่ตัว
ลูกสามโตสี่โต ตัวนี้ท้องตัวที่สี่บ่
ตัวในท้องตัวที่สี่ผ่านมาสาม
ท้อง ท้องจักเดือนละค่ะ
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนนะคะสูงเท่าใดนี่ค่ะ
สมโตเขาเจ้าเขาเจ้าสมโต
ผสมโตมาแล้วค่ะ มันสูงเท่าใดนี่ป้าสุวรรณ
ฮะ
สูงเท่าใดงวดตัวนี้
ห่วยสิบ่แม่นเม็ดห้าสิบ
ร้อยห้าสิบได้เด้อค่ะ
เออห้าสิบกว่าอยู่เด้อเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกเด้อค่ะ มีตำหนิยังบ่ค่ะ
บ่มีนะ
รับประกันตำหนิเด้อค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะกกหางใหญ่หางกะยาวอยู่ค่ะ ป๋าสุวรรณมีมาตัวเดียวบ่
นั่นนี่ตัวหนึ่ง
มีมาสองตัวนะคะตัวนี้ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนั้นหกสิบแปด
หกหมื่นแปดพันเคยให้ลูกมาจากโตเหรอคะเนี่ย
ฮะ
เพิ่นให้ลูกมาจากโตเหรอ
ลูกตัวเดียวตัวสองอยู่ในท้อง
ลูกตัวเดียวตัวส
ม่านอยู่เจ็ดเดือนนี่
ตัวสองอยู่ในท้องเลยค่ะตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือน
ม่านเจ็ดเดือน
ท้องได้เจ็ดเดือนเลยค่ะ เครื่องดำค่ะ ตัวนี้มันสูงเท่าใดคะเนี่ย
หน่อยมันสี่หกสิบอยู่หรอ
ประมาณร้อยหกสิบเด้อค่ะเพิ่นนะ
ที่พอกันแล้วเนาะ
น่าจะสูงกว่าสีแดงอยู่นะ
เออ
สูงกว่าสีแดงอยู่เด้อค่ะ
เออเอาหกสิบ
ขอเบอร์โทรไปนำเนี่ยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าหก
หกห้าหก
หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดป๋าสุวรรณบานุนคุณแสนสุขนะคะขอบคุณค่ะ ขอคนขายลอตเตอรี่นำเด้อค่ะ ไปไหนตัวใดก็โทรมาซื้อน้ำเพิ่นโหลด
จ้าจ้า
จ้าจ้าค่ะนะ
ลงลงอันนี้วะ
มีมีเบอร์วันนี้คนขาย
บ่มี
คนขายว่ามีเบอร์นะคะขอบคุณค่ะ มีสองตัวตัวแรกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
สี่สิบเจ็ดจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันงัวแม่สาว
จ้ะ
จักปีนี่ค่ะ
ปีแปดเดือนจ้ะ
ปีแปดเดือนเพิ่นขึ้นยังค่ะนี่
ขึ้นแล้วจ้ะมีน้ำเมือกแล้ว
ขึ้นละ ขึ้นละรอบนึงบ่
จ้ะ
แต่บ่ได้ผสม
จ้ะ
สูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ
ประมาณ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเด้อค่ะ ตัวที่สองห้องเท่าใดค่ะนั้น
ห้าสิบแปดจ้ะผสม
ตัวนี้ห้องหาสิบแปดเด้อค่ะ ห้องแรก
จ้ะ
ห้องได้จักเดือนเหรอคะ
ยังบ่ทันผ่านรอบอยู่จ้ะสมวันที่สิบสามกันยา
สมวันที่สิบสามกันยาผสมยังมากค่ะเนี่ย
ผสมใจแอนจ้ะ
ผสมใจแอนมีใบมีหลอด
จ้ะมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดด้วยค่ะแต่ว่าบอนทานหลอดสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกจ้ะ
ร้อยสี่สิบบวกด้วยค่ะหนางามขนาดค่ะ แข้งขาดี เดี๋ยวเบิ่งหางเพิ่นนิดนึงค่ะ ขอรถมารถมา
เขาดีกว่า เอาตัวนี้ออกให้ก่อนนะครับ เอาเอาออกให้ก่อนนะครับจะเข้า
รถงัวเขามาค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะกุ้งหางใหญ่หางกระยาว ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สองห้าสอง
สองห้าสอง
ศูนย์สองสองสาม
ศูนย์สองสองสามน้องหยังค่ะเนี่ย น้องหยังก็
หน้าดีจ้ะ
หน้าดีมาได้ไสจ้ะ
มาแต่สสมิงจ้ะวลีนี่ล่ะจ้ะ
ขอบ วลินเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งพันหาครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่สาว
แม่สาว
ท้องแรกครับ
ท้องแรกจักปีค่ะท้องแรกเนี่ย
สองปีกลัวครับ
สองปีกว่าเด้อค่ะ
แม่
ท้องได้จักเดือนละค่ะ
สามเดือนครับสามเดือนกลัวครับ
สามเดือนกว่าเด้อค่ะผสมผสมยังมา
ไปครับ ไปต้มมีอยู่ครับต้มบักไอ้ อย่างนอกพ่อไอ้
ขอเบิ่งใบนะคะ
นี่ครับครับใบ นี่ครับใบอ่ะ ติดมาเรียบร้อยแล้วครับ
ผมผสมวันที่สี่กันยาหกสาม
ผ่านมาเรียบร้อย
แม่นบ่คะ
วันที่หกครับ
โอ้วันที่หกขอตัวค่ะวันที่หกกันยาหกสามนะคะ
แม่นครับวันที่หกครับ ครับผม
มีมาตัวเดียวบ่คะเนี่ย
ครับเอามาตัวเดียวเพราะว่าตลาดเพิ่นเปิดใหม่ไม่ได้เอามาหลายนะครับ
สูงเท่าใดค่ะงวดตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบครับสี่สิบกว่าครับวัดมาเรียบร้อยแล้วครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
สองสี่เจ็ดเก้าครับ
สองสี่เจ็ดเก้าในหอยยังก็ค่ะ
ครับ อยู่อำเภอไพรบึงครับ
ไผ่บึงคือหยังอำเภอหยัง
ครับ อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณค่ะห้องเท่าไดค่ะตอนไหน
สามหก
สามหมื่นหกพันงวดสาว
จ้า แม่นจ้ะรอ
จักปีค่ะเนี่ย
รอสวมรอสวมจะเข้าสองปีแล้ว
จะจะเข้าสองปีแล้วสมแล้ว
ยั่งยั่ง
ล่อสมม้อนผสมเด้อค่ะมันขึ้นยังค่ะเนี่ย
ห่วยมัน ใกล้ๆแล้วล่ะ
ใกล้จะขึ้นแล้วเด้อค่ะเครื่องดำกกหางใหญ่หางยาวอยู่ค่ะสูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์มันก่อน
ขอ
สิขายงัวอยู่นี่
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามพอหยังนี่ค่ะ
พอทงพอทง
พอโทรมาแต่ไสค่ะ
อยู่เดชนี่ละ
อยู่เดชเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
ห้าสิบแปด
ห้าหมื่นแปดพันจักปีนี่ค่ะ
สองปีกว่า
สองปีกว่าผสมยังค่ะ ยังม่อนผสมนะบ่ทันขึ้นบ่ค่ะคือบ่ได้ผสม ยังบ่ทันได้ขึ้นนะคะ งัวยังน้อยๆอยู่ค่ะงัวสองปีกว่าค่ะนะ กกหางใหญ่หางยาวเครื่องกระดำเด้อค่ะ สูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ ร้อยสี่สิบเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
หกหกสี่ศูนย์
หกหกสี่ศูนย์พอหยังนี่ค่ะ พอยังก่อน นิคมมาแต่ไสค่ะ
อยู่วลิน
วลินชำลาบเด้อค่ะขอบคุณค่ะห้องเท่าใดค่ะตัวแรกสีขาวเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าเพิ่นเคยให้ลูกมายังค่ะ
ยังยังยัง
บ่ทันเคยให้ลูกเด้อค่ะจักปีนี่ค่ะ
ว่าสองปี ไป
งวดสองปีปลายเด้อค่ะมันบ่ทันขึ้นเลยบ่ค่ะ
บ่บ่บ่
บ่ทันขึ้นเด้อค่ะสูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเด้อค่ะ ตัวที่สองนั่นล่ะค่ะห้องเท่าใด
ตัวนั้นก็ราคาซ้ำกันนะครับ
สองหมื่นเท่าใดก็ค่ะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันอายุก็ประมาณกันนี่บ่ค่ะ สูงพอๆกันเลยค่ะสีขาวสูงกว่านิดนึง สองหมื่นเจ็ดพัน ขอเบอร์โทรไว้นำเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
สี่หนึ่งสามศูนย์
สี่หนึ่งสามศูนย์พออย่างนี้ค่ะ
พอเทิม
พอเธอมันจะใส่ค่ะนี่
โนนสว่างครับ
โน่นสว่างขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามคมนี่เพิ่นห้องห้าสิบสามเด้อค่ะ ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่ แม่ให้ลูกมาจากโตละค่ะ
สองครับ
ตัวนี้ตัวที่สองบ่ค่ะ ลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
สามเดือนกว่า
ลูกสามเดือนกว่าละเด้อค่ะ ผสมไหมยังค่ะเนี่ย
ยังครับ
ยังมันผสมเด้อค่ะ
นี่เป็นสัตว์อีกแล้ว
แม่เพิ่นสูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ
สามสิบกว่าๆเนี่ยครับ
ร้อยสามสิบบวกเด้อค่ะ มีมาคมเดียวบ่ค่ะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรไว้นำแน่ค่ะ ศูนย์แปดแปด เก้าเจ็ดหก หนึ่งแปดสองแปดพ่อยังก็ค่ะ พ่อยายปอกเมืองเก่าเมืองเก่าอยู่ไสเนี่ยค่ะ
นี่อยู่ที่เด่น
อยู่เดชนี่บ่
ครับเอาห้องเล่นเก่า
อ๋อขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
ห้าสิบปลายครับ
ปลายนี่เท่าใดนี่ค่ะ
ปลายสองพันห้า
ปลายสองพันห้าเพิ่นอายุเท่าใดค่ะ
อายุสองปีครับ
สองปี สูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยสามสิบหกขึ้นครับ
สามสิบหกบวก
สามสิบหกบวก
เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบหกเลยค่ะ สามสิบหกบวกคนนะ ต้นน้อยๆแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ต้นน้อยๆตะปะตะแปะน่ะห้องเท่าใดค่ะนั่น
ห้องหาหมื่นปลายสามตัว
สามตัวห้าหมื่นปลาย
มา
ตัวแม่เบิดเลยบ่ค่ะ
แม่เบิด
อายุเท่าใดค่ะแบบนี้
อายุหกเจ็ดเดือนนี่นะ
อายุหกเจ็ดเดือนเด้อค่ะ
แม่นถึงว่าตัวหนึ่งหาหมื่นถึงว่าตัวหนึ่งหาสามตัวหาหมื่นกว่าจะได้หลายเติบอยู่
ซื้อควาย
ไปเลี้ยงใส่กัน
สามห้าหมื่นได้สามตัวเด้อค่ะเพิ่นนะสูงประมาณตัวละร้อยเส้นนี่แหละ
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งประมาณเม็ดหนึ่งนี่แหละ
ความสูง
หนาหักเลยค่ะตะเปะตะเปะ ขอเบอร์โทรไปน้ำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสองพ่อหยังนี่ค่ะ พ่อสีทองมาแต่ไสค่ะ
มาแต่อุบล
มาแต่อุบลนะคะขอบคุณค่ะ
บ้านไผซื้อ
แม่ลูกนี่ห้องเท่าไดค่ะนี่
โอ้ยหกสิบครับผม
หกหมื่นแม่ให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
ไอ้นี่ตัวแรกครับลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกคนเป็นตัวแม่นะคะ
แม่ครับผม
ลูกจักเดือนเหรอคะนั้น
ลูกนี่ก็ประมาณห้าเดือนนะครับ
ห้าเดือนนะคะ
นี่แหละ
แดงดีขนาด
ครับผม
แม่ผสมไหมยังค่ะเนี่ย
แม่สมแล้วครับสมทับโต
ทับโตมาเด้อค่ะแม่สูงเท่าใดนี่ค่ะ
แม่น่าจะสูงประมาณร้อย
สี่สิบบวก
สี่สิบห้าบวกอยู่
สี่สิบห้าบวกเด้อค่ะคนนะ โคมนั่นแม่นบ่ค่ะใกล้ๆกันโอ้ตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นงวเปียวครับแม่นครับงวเปียว
เดี๋ยวเบิ่งตัวนั้นเด้อค่ะ ตัวนี้ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ห้องไว้สามสิบเจ็ดครับสาม
สามหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
จักปีนี่ค่ะตัวนี้
โอ้จักสิว่าจักปีว่ากับเป็นสาวอยู่สองปีกว่ามั้งครับผม
สองปีกว่าผสมยัง
สมแล้วครับสมแล้ว
ทับโตมา
สมทับตูกันครับผม
ทับโตมาเลยค่ะสูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบครับ
ทับโตทองได้จักเดือนแล้วค่ะ
ประมาณสามเดือนครับผม
สามเดือนแล้วค่ะกกหางใหญ่หางกระยาวเครื่องดำเด้อค่ะ กะไปเบิงโซนทางนั้นเด้อค่ะ
แม่สาวครับตัวนี้
แม่สาวเด้อค่ะแดงขนาดค่ะตัวนี้ ห้องเท่าใดค่ะแม่สาวนี่
ห้องไปสี่สิบสามครับ
สี่สิบสามสูงเท่าใดค่ะเนี่ย
สูงร้อยสามสิบบวกครับ
สูงร้อยสามสิบบวกผสมยังค่ะ
ยังครับยังยัง
ยังมันผสมนะคะจักปีนี่ค่ะ
ว่าอาจจะประมาณปีเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ครับ
ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนเด้อค่ะ เครื่องเพิ่นดำเด้อค่ะกกหางขยายหางยาว แข้งขาดีมีตำหนิบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับบ่บ่บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ แม่ลูกเนี่ยค่ะห้องเท่าใด
แม่ลูกของเพิ่นครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสองศูนย์สี่
สามสองศูนย์สี่พอลอล่า
พอลอล่าครับ
ขอบคุณค่ะเท่าใดค่ะโคมนี่
ห้องห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดพันชาโลเล่เด้อค่ะแม่ลูก แม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวแรกเลยเนี่ย
ตัวแรกลูกจักเดือนละค่ะน่ะ
สองเดือน
สองเดือนลูกตัวแม่บ่
ตัวแม่
ลูกตัวแม่เด้อค่ะแม่ผสมไหมยังค่ะเนี่ย
ย่างย่างย่าง
แม่ยังมันผสมเด้อค่ะแม่สูงเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบได้เด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีบ่มีนมซี
นมซีเต้ารับประกันขาโทขาถอน
ขาทกขาถอนบ่ต่อเงินกันงวดตัวนี้
เอาไปส่งขึ้นเลย
ส่งคืนเลย
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
ศูนย์เจ็ดสี่สาม
ศูนย์เจ็ดสี่สามปาหวาดเด้อค่ะขอบคุณค่ะ พ่อใหญ่แว่นห้องเท่าใดนี่
ฮะ
ห้องเท่าใด
ห้องสี่ที่สอง
สี่สิบสอง
เปิดไว้สี่สองเนี่ยครับ
เปิดไว้สี่สองตัวผู้เด้อค่ะ
ถามอายุอยู่บ่ถามอายุบ่
งะ ถาม
อายุมัน ไอ้หนึ่งปีกับเก้าเดือน
หนึ่งปีเก้าเดือนแดงดีขนาดเป็นลูกไผ่นี่ค่ะ
อ่า ครับ ลูกทูมู
ฮะ
เอเคสายเอเคสายเอเค
ทูมูยังล่ะ
ลูกสายเอสเค
แมนสายเอเค
ไอ้เคบ่
แมน
เขาบอกให้มาแล้วใบมันเพราะว่า
ว่ามันนอกสายเอเค
งามขนาดเลยค่ะตัวนี้ เอาไปเป็นพอพันธุ์แบบบานๆได้เลย
พอพันได้
มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
แต่ว่าสองตัวผมแม่ครบหนึ่งน่ะแม่แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกนี่
เขาเขากล้อง
แม่ลูกนี่ห้องเท่าไดกะค่ะ
ห้องสี่เก้าครับ สี่สิบเก้า
สี่หมื่นเก้าพันแม่ให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
อ่า ให้ลูกสามพัน
ให้ลูกมาแล้วสามโต
ครับ
ตัวนั้นตัวที่สามบ่ค่ะ
งานละสามที่ค่าทองนี่
ลูกเป็นโตผู้เด้อค่ะลูกเพิ่นอายุเท่าใดนี่ค่ะ สามเดือนแล้ว
ก็เอามามื้อนี้เว้ย
แม่ผสมใหม่แล้ว
สมใหม่แล้ว
ท้องจักเดือนนี่ค่ะแม่
แม่กำลังสม
แม่กำลังสม
บ่ผ่าน
แม่เพิ่นสูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงร้อยห้าสิบ
ถึงอยู่บ่
สี่แปดบ่ถึงกับสี่แปด
ร้อยสี่สิบบวกได้อค่ะ
สี่สิบบวกเนี่ยอ่ะ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งพญแว่นมันประกาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
สามห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยจักปีนี่ค่ะ
ครับครับครับ ครับ ว่าปีกว่าครับ
ปีกลัว
ครับปีสองเดือนครับ
ปีสองเดือนนะคะสูงประมาณร้อยสหาได้ มีมาตัวเดียวเนี่ยบ่ค่ะ
มีมาตัวเดียวครับมันนี่
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกห้าศูนย์
เจ็ดหกห้าศูนย์พอยังเนี่ยค่ะ
ครับครับ ได้ครับ
พอยังค่ะ
พ่อดาวครับ
พ่อดาวมันจะใสค่ะ
โอ้มาจากผังนี่ครับมาจาก
เดชอุดมนี่
เดชอุดมนี่ครับ
เดชอุดมนะคะก็พาติ๊บเขามานำ
ว้ายเมียว่าให้เจ้าขาย ขายเบิดเลยจังมาว่าสั่น
ตัวเดียวนี่นะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายได้จังมาว่าสั่น
ขายเมื่อไหร่หาเมื่อ
ครับ
ให้กองเขามาพร้อม แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าพันแม่เพิ่นสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยห้าสิบอยู่ดอกคือ
ร้อยห้าสิบเด้อค่ะแม่ให้ลูกมันเราจักโตค่ะเนี่ย
สาม
สามโตตัวนั้นเป็นตัวที่สามเด้อค่ะลูกเพิ่นเป็นชาโลเล่เด้อค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนเนี่ย
แล้ว
ลูกเพิ่นจักเดือน
สิมันเก้าเดือนนี่แปดเดือนนี่ล่ะ
ลูกประมาณแปดเก้าเดือนเด้อค่ะงามขนาด แม่ผสมไหมยังค่ะ
สมนะครับ
ผสมยังมา
ที่ยี่สิบเอ็ดนี่สมไปสติกเกอร์
บ่ทันผ่านรอบเด้อค่ะผสมวางวันที่ยี่สิบเอ็ดมีตำหนิยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับบ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะไปเบิ่งหางมันก่อน สูงแห้งค่ะตัวนี้เครื่องดำกกหางใหญ่หางกะยาวเด้อค่ะ ลูกเพิ่นงามงามค่ะลูกเพิ่นเป็นชาโลเล่ มีไม้จักโตค่ะ
ครับ
ตัวใดนะ
ต้นละสองหมื่นเก้าพัน
เบิ่งลูกเพิ่นเด้อค่ะลูกงามขนาด ตัวนี้ห้องเท่าใดค่ะ
สองเก้า
สองหมื่นเก้าพันงัวสาว
บ่งัวได้ลูกนึงล่ะ
งัวได้ลูกหนึ่งแล้วเด้อค่ะสูงเท่าใดค่ะตัวนี้ สูงเท่าใดตัวนี้
ประมาณเมตรเก้า
สูงประมาณเมตรเศร้าเด้อค่ะตอนนี้ท้องไหมยัง
ท้องแล้วครับ
ท้องได้จักเดือน
สี่เดือนสี่
สี่เดือนเศษเด้อค่ะผสมโตมาบ่ค่ะผสมโตมาเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรน้ำแน่ค่ะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก แปดสามหนึ่ง เก้าแปดสี่หกพ่อใหญ่พ่อยบัตรต้มหูเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนี้ห้องห้าสิบแปดครับ
ห้องห้าสิบแปดหัวแม่สาว
สาวพร้อมสมครับ
สาวพร้อมผสมนะคะเพิ่น สองปีเพิ่นขึ้นยังค่ะ
ขึ้นรอบนึงแล้วครับ
ขึ้นรอบนึงแล้วเด้อค่ะแต่บ่ทันได้ผสมสูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะ
ประกันตำหนิให้
รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อค่ะเครื่องดำโคกหางใหญ่หางกระยาวเด้อค่ะ
มือกับสัตว์มันได้มันผ่านมาแล้วสิบมือละอีกสิบมือก็น่าจะขึ้น
เพิ่นเป็นสัตว์มาแล้วสิบมือ อีกสิบมือก็น่ารอบแรกเพิ่นผ่านมาแล้วสิบมือเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าในหอยยังไหมคะ
ชื่อเมาครับ
เมามาแต่สายค่ะ
ยูนี่นะครับ
ยูเดช ขอบคุณค่ะห้องเท่าไดค่ะตัวนี้
ห้อง ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันนะคะ
ขายสี่หมื่นแปด
คนเคยให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
สองตัว
สองโต ตอนนี้ท้องไหมยัง
ห้องในสามเดือนสี่สิบหมื่น
ท้องได้สามเดือนก็สี่สิบมื้อ ท้องได้สามเดือนแล้วเด้อค่ะ
มีใบผสมพวก
ผสมยังมา
เจ็บมา เดี๋ยวไปเบิ่งคนชื่อบ่ได้ไหมเลย
เพิ่นผสมเทียมมาเด้อค่ะมีใบมีหลอด สูงประสูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อค่ะเพิ่น เพิ่นไปหาใบมาให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ ผสมนี่เด้อค่ะพอพันธุ์เพิ่นผสมวันที่เท่าใดค่ะหันหันอีกด้านหนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามคลอดวันที่สิบมีนาคมหกสี่เด้อค่ะ ตัวนั้นแมนบ่ค่ะนะ
แม่น
ตัวที่สองของเท่าใดค่ะนะ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวผู้ตัวแม่ค่ะนะ
โตแม่
ตัวแม่เด้อค่ะจักปี
สี่ปีกว่า
โอ้นี่บ่สี่ปีกว่าบ่นี่เพิ่นเคยให้ลูกไหมยัง
ลูกสองตัวแล้ว
ให้ลูกมาสองโตแล้วเด้อค่ะลูกเพิ่นไปไสนี่ขายเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ตอนนี้ท้องไหมยัง
ท้องได้ เขาจะได้สองเดือนกว่า
ท้องหัวแต่ได้สองเดือนกว่าเด้อค่ะสูงประมาณร้อยสหาบวกได้ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
เจ็ดสี่สี่หก
เจ็ดสี่สี่หกแม่หอยเบิ่มบันน้องยาวเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ยังมีงัวเขามาเรื่อยๆเด้อค่ะ แม่ลูก ลงมาแล้ว ลูกเพิ่นค่ะ ตัวแม่ตาหากแห้ง สีแดง แดงดีขนาดค่ะ แม่ลูกสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
แม่เหนื่อยสี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
แม่เพิ่นให้ลูกมายังโตแล้ว ให้ลูกมาสี่โตแล้ว
แม่แม่ต้องลูกซีครับ
ให้ลูกมาสี่โตแล้วค่ะ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกได้
ดูบางทีดูมันยังหายอยู่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
สี่เก้าห้าร้อยครับ
ลูกงามแห้งค่ะ ลูกเป็นตัวผู้เด้อค่ะ ตามไปทายงัว
เอาเลย
แม่ท้องไหมยังค่ะนี่
ย่างครับก็น่าสมมาแล้วแต่ว่าบอกว่าติดบ่ติดท่านหัวครับเอื้อย
ผสมมาแล้วเด้อค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าติดบ่ติด ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
สองสี่เจ็ดเก้าครับ
สองสี่เจ็ดเก้าน้อง
ครับคมโตครับ
น้องยังก็
คมโตน้องโชคครับ โชค
โชค
ครับ
มาได้ใส่ก็ค่ะ
อยู่อำเภอไพรบึงครับ
อ๋อศรีสะเกษขอบคุณค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษ
ห้องเท่าใดคะเนี่ย
สิบแปดครับสิบแปด
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันถึงบ่ร้อยเศร้า
สิบแปดก็เพียง
สูงประมาณร้อยสิบห้าได้ค่ะตัวแม่ได้ค่ะ อายุเท่าใดนี่ถึงปียัง
แปดเดือน
แปดเดือนเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หกหก
สามศูนย์หกหก
สามห้าสี่
สามห้าสี่พ่อยังเหรอคะ
พ่อแบง
พ่อแบงมาแต่สาย
มาแต่มันรูปเล่า
มารูปเล่าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ